เดี๋ยวเราทดสอบก่อนนะ
ครับผม
นี่เป็นหลอดใหม่นะครับ เป่าต้องเป่าเนี้ย
เป่าผ่านเลย
เป่าไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปหยุดจะได้ไวขึ้นคุณจะได้ไป
โอ้ เดี๋ยวผมเพิ่งมากินเมื่อกี้เนี่ย
ก็ลองตรวจสอบบางทีมันไม่ถึงก็ได้ เราต้องดูว่า มันมีหลักฐานหรือไม่มีเนี่ยมันจะ คุณจะรู้ได้ไงอ่ะ บางทีมันขึ้น40ก็จบ
วัดเออแน่
กินมากี่วันแล้ว
เพิ่งจะกินตอนเพิ่งหนักคอ
ทิ้งนานแล้วกี่ชั่วโมงแล้วตั้งแต่เช้า
โอ้ยังไม่ ผมอาบน้ำแล้วกินมาเมื่อกี้นี่เอง
กินเมื่อกี้นี่เอง
ครับแก้หนาว แก้หนาวมาเลย
เราแก้หนาวเราก็อยู่บ้านเนาะเนี่ยปกติเราขับปกติไม่เท่าไรเราขับย้อนศรไม่
โอ้ปกติผมไม่ขับอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะ นั่งไปเฉยๆ เนี่ยรถกระจกลงมา ไม่ยอมหยุด ไม่ได้จ่ายเลยเข้าประชาชน
นี่นะ
เรื่อยเป่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หมดลมหายใจพอดี
พอดีมันดีดแล้วได้ผลแล้ว โอ้ลดลง170